เด็กนมแม่นะคะ นี่คือสิ่งที่จะการันตีความแข็งแรงและความตุยหนุยในอนาคตของแสนจะบอกแสนชัยของน้องบาลันนะคะ ดูหลักฐานได้จากน้องแสนชัยนะคะ นี่คือความดีงามของนมช้างของนมแม่ กินนมสัตว์ชนิดอื่นก็ไม่ได้เท่านี้นะคะ ต้องนมแม่จากช้างเท่านั้น นี่คอเป็นเอ็นเลย
ห้องน้ำกล้าเดินลุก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 เลย
แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยน้องเชื่ออีนะ
อืม ตาบารันกินนมค่ะ Very good luck for baby elephant that can have breast milk. Just like our elephants that born here, they will have a mom to stay with and have breast milk together all the time until three years old, and after three they can have a lot of food by themselves. They can eat everything and have a breast milk some short time as a supplement, supplement milk. So at that three years old time, we're gonna start start to train baby elephant as Sanchai. So right now Sanchai is getting trained by the expert Mahut or elephant teacher. So they spend two months for training. We use positive training ways. โอ้พี่ทุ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 ไปหาพี่ทุแล้วบาลันไปหาลุงทุเร็วบาลันวิ่ง <laughs> โหอ่อยนะจ๊ะไปหาก่อนนี่ไปส่งไปส่งมาดูหรอแล้ว <laughs> อันนี้กำลังจะเดินลงไปที่ข้างล่างเหรอวันนี้พี่โอ๊ตขี่นะจ๊ะอือหือหือหัวเราะอร่อยจังสักนิดนึงกลุ่มกลิ่มใช่ออกกำลังกาย warm up หน่อยนะคะอากาศเย็นเช่นเคยนะผิวพรรณนวลผ่องแบบนี้ผิวสวยที่สุดในศูนย์แล้วก็ว่าได้มั้งนะคะดูแลผิวดีประหนึ่งช้างช้างต้นเลยทีเดียวเพราะว่านะสองในสามของพี่ควานก็เป็นผู้ที่เคยทำหน้าที่ดูแลช้างต้นมาก่อนนะคะอยู่ที่โรงช้างต้นก็นี่เลยมาดูแลศักดิ์สุรินทร์ให้เนียบนะคะไปละ <laughs> ลาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูไอ้เต้าของเรายังเคลียร์กันไม่จบ บาลัน
ไปห่มผ้าในห้องมันเนาะ
เออแต่ก็ <laughs> มาแล้วไปเล่นทรายให้ดูหน่อยเหรอไหนน้องขุดเหมืองยังไงฮะ บาลันขุดเหมืองยังไง ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ คุณบารันคุณมีวิธีคลายหนาวยังไงคะคุณบารัน คุณหันก้นให้ดิฉันได้ยังไงเนี่ย น้อง เสียงน้องไก่เยอะมาก ไก่เยอะจริงตาเป็นไรอ่ะ
ล้างตาเลยพี่ ล้างตาล้างตา
อ๋อตามโดนแมลงเหรอ
หินครบ
หิน บาลันโชว์ความแข็งแรงหน่อยช่วงนี้ตาน้องบาลันอาจจะดูแฉะๆนะคะน้องโดน แมลงตัวร้ายนะคะตัวเล็กตัวจิตริดประหนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าพริกขี้หนูนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะ ทำความ เสียหายต่อร่างกายช้างได้หลายอย่างชิงโดยเฉพาะดวงตาอย่างน้องช้างเนี่ยบาลันก็จะเจ็บตาค่ะ ตอนนี้ก็ล้างตาอยู่ นี่ทำไรลูก ช้างที่เจ็บนะคะเขาอาจจะไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่นี่โอ้โหตาชื้นเลยลูกเอ็นดูจัง แต่ว่าก็ ยังเล่นได้อยู่ ช่วงนี้น้องอาจจะไม่ค่อยร่าเริงนะคะดูสังเกตที่ตาน้องตาเจ็บค่ะน้องโดนตัวริ้นตัวริ้นจะเป็นแมลงตัวเล็กๆนะคะเล็กมาก แต่เขาจะมากันแบบเป็นฝูงเลยค่ะจะมากันหลายตัวในครั้งเดียวแล้วจะมากวนอย่างช้างโตเนี่ยก็จะไม่ชอบบางทีก็โดนที่ตาเหมือนกันแต่จะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แล้วบางทีก็จะมากัดที่ผิวนะแม้แต่คนเองก็โดนมันจะจะแสบๆคันๆเจ็บๆ มันจะมาบางทีมาตอม อึช้าง จะมากันเยอะมากและนี่น้องบาลันก็กำลังเจ็บตาจากสัตว์ชนิดนี้นะคะ โอ้บาลันเจ็บเหรอลูก เจ็บไหมครับอ๋อเจ็บเหรอลูก อืมดูหน้าสิ โดนแมลงค่ะใช่ค่ะ ตัวริ้นค่ะตัวริ้นที่นี่เขาเรียกว่าตัวริ้น ตัวเล็กๆเลยเนี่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 ยกล้องจับไม่ได้ มันมักจะมาตอมมูลช้างค่ะบางทีก็มาตอมดวงตาตอมผิวไม่ตอมอย่างเดียวกัดด้วย ซึมเลย พ่อหนุ่มซึมเลย เนี่ยยืน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นสิ หาแว่นตามาใส่ให้บาลันหน่อย <laughs> คิดว่า แว่นตาน่าจะยังไม่ทันได้ป้องกันดวงตาให้บาลันก็จะกลายเป็นเอ่อ เศษนะคะ เศษอะไรสักอย่างอยู่ที่ปลายเท้าของบาลันแน่นอน บาลันเจ็บตาค่ะ โดนแมลง โดนแมลงกัด โดนแมลงตอม แมลงก็คือตัวลิ้นตัวเล็กๆ โอ้โห ไหนดูสิลูก ไหนดูสิ อืม เจ็บเลย เจ็บเลย อืม เจ็บเลย เออ แมงหวี่ ใช่ น่าจะ น่าจะเป็นแมงเดียวกันไหมคะ ตัวลิ้นกับแมงหวี่ ลืมค่ะ อยู่ <laughs> ปกติถ้าอยู่ที่นู่นที่บ้านนะ ที่นู่นก็คือที่พิษณุโลกเนาะ ก็จะเรียกแมงหวี่ แต่มาอยู่ที่นี่เขาเรียกตัวลิ้น <laughs> ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่า
นั่นแล้วตัวเดียวกัน
เหรอ
เออ
โอเค ลืมภาษาบ้านเกิดไปละ <laughs>
หินตัวเดียวกัน
เอ้ย เอ้ย จ๊ะเอ๊ะ ว้า เอ๊ะรู้สึกว่าผมตั้งจังเลย ผมบาลันนี้พองเป็นขนเม่นเลยนะคะ ต้องสุมควัน เขาน่าจะมีสุมอยู่นะ ยังไงลูก ยังไงครับ คิดถึงแสนชัยขาเบียด อ๋อ ดู ดู ดูบารันขาขายาวก่อนนะคะ เออ น้องเข้ามาในแนวสูงชะลูดนะ หุ่นดี พอดี เชื้อสายของเขาเป็นช้างหุ่นดีค่ะ อย่างคุณแม่ใบตองก็อย่างที่เห็นนะคะ ส่วนคุณพ่อพระเมก็แบบ ก็แบบสูงยาวเลยไม่ได้อ้วนนะ ก็เลยจะได้แบบนี้มา แต่ว่าถ้าโตอีกหน่อยแน่นอน อ้วนแน่นอน ถ้าได้กินนมแม่ โอ้โห ยังไง ยังไง แข็ง แข็งแดง เพี้ยนเสียงเพี้ยน นี่ อุ้ยตด หนูไม่ได้หงอยหนูก็พยายามร่าเริงนะครับหนูก็เป็นเด็กก็พยายามร่าเริง นี่ขึ้นได้แล้ว ตอนนี้ยก สองขาหน้าขึ้นมาบนชั้นที่สูงที่สุดได้แล้วเก่งมากบาลันเก่งมาก อืมอืมอืมเจ็บตาเลยลูกอืม อืม อืมเนี่ย เขาก็ยังเป็นเด็กดีเหมือนเดิมนะคะน้องบาลันเป็นลูกช้างที่นิสัยดี ทำไมถึง คิดว่านิสัยดีก็ประสบการณ์ค่ะ <laughs> จากการเล่นกับลูกช้างมาหลายเชือกอยู่ กันเนี่ยถ้าเป็นแสนชัยนะตอนนั้นก็โดนตบโทรศัพท์ไปแล้ว <laughs> โดนไม่เยอะกับแสนชัย <laughs> แสนชัยไม่ค่อยปราณีนะคะ <laughs> โอ้ยขึ้นละอู้ขึ้นไม่ได้ <laughs> ยังไงยังไง แสดงพลังหน่อยมีคนขอร้องแสดงพลังหน่อยลูก เร็วออกกำลังกาย ออกกำลังกาย น้องบารันก็เกิดกุมภานะคะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็ ประมาณ เท่าไหร่ <laughs> อ่ะนับกันเองนะคะแสนชัยสายโหดใช่ <laughs> จะมุ้งมิ้งกับเฉพาะลุงแทนนะคะ <laughs> นี่ ขนาดแม่เขาเขายังชอบแกล้งเลย ยืนอยู่ด้วยกันก็แกล้งตลอดนะน่ารักเขาจะมีความ แสนซนตามชื่อเขาเลย <laughs> จริงๆชื่อแสนชัยแต่ จำเป็นต้องเรียกแสนซนนะเพราะซนจริงๆ แต่เด็กเด็กซนคือเด็กฉลาดค่ะก็เป็นอย่างคำพูดเลยเพราะว่าน้องแสนชัยฉลาดมาก เก้าเดือนแล้ว <laughs> มีคนมีคนคำนวณให้นะ <laughs> อ่ะถอนหญ้าถอนหญ้าข้างๆนั่นคืออึน้องนะคะเนี่ยข้างๆเนี่ยอืม หนูกินได้เหรอลูก ไม่ใช่ ใส่ปากเล่นๆ น้องแสนชัยเข้าเรียนจะได้ควานใหม่ไหมคะใช่ค่ะก็เป็นควานพี่จอนค่ะก็เป็นหนึ่งในสามคนที่ดูแลทั้งคู่ในช่วงของก่อนเข้าฝึกนะคะก็เป็นพี่ควานที่ไม่ใช่ลุงแทนเพราะว่าลุงแทนนี่ก็จะไม่ได้อยู่ประจำกับช้างแกจะ เหมือนควบก็เป็นตำแหน่งผู้ดูแลช้างเด็กช้างกำพร้านะตลอด ตลอดที่แกได้ทำงานที่นี่นะเท่าที่เห็นส่วนใหญ่แกจะได้ดูแลช้างเด็กแล้วก็จะเป็นช้างกำพร้าซะส่วนใหญ่ด้วย เหมือน แกแกเหมาะกับการเลี้ยงช้างเด็กนั่นเองค่ะก็เหมือนมาช่วยดูแลทีนี้ก็ เหมือนแกก็จะส่งต่อนะคะ ให้กับควานจรให้ดูแลน้องแสนชัยแล้วก็ควานเทียนจะดูแลแม่แสนดี ส่วนลุงแทนก็รอดูแลช้างเด็กต่อไปนะคะ กินหญ้า น้องกินหญ้า อืม อืม มีนาในส่วนของน้องมีนา ตอนนี้แอดก็ยังไม่ได้ทราบความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ จะรอให้มีความมั่นใจในคำตอบมากกว่านี้นะคะ แล้วก็จะรอคำตอบไปพร้อมๆกับทุกท่าน ถ้าทราบข่าวความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงก็จะแจ้งให้ทราบแน่นอนค่ะ